แกลุกออกไปจากโต๊ะนี่อยู่นี่นะ โต๊ะนี้ฉันเป็นคนโทรจอง เอ้า ฉันบอกให้ลุกออกไปไง หูหนวกหรือยังไง ฉันบอกว่าฉันเป็นคนจองโต๊ะนี้ แกลุกไปนั่งที่อื่นเลยนะไป
แต่ว่าโต๊ะเนี้ย ฉันนั่งก่อน
นั่งก่อนแล้วไงอ่ะ ฉันเป็นคนโทรจองโต๊ะนี้ แกก็ไม่มีสิทธิ์มานั่ง
ใจเย็นๆกันก่อนนะคะคุณลูกค้า
พนักงานมาก็ดีเลย ปล่อยให้ลูกค้าคนอื่นมานั่งโต๊ะนี้ได้ยังไง ฉันโทรจองแล้ว
ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
รีบจัดการเลยนะ ปล่อยให้นางยาจกคนนี้มานั่งในร้านอาหารได้ยังไง สกปรก แค่เห็นก็กินข้าวไม่ลงละ
เอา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 พูดแบบนี้ก็สวยสิครับคุณผู้หญิง แต่งตัวเขาออกจะน่ารัก แต่คำพูดคำจาทำไมดูไม่น่ารักเลยล่ะครับคุณผู้หญิง
นี่ มองแค่การแต่งตัวภายนอก ก็ตัดสินคนอื่นด้วยสายตาตัวเองซะละ
แล้วไงอ่ะ ฉันจะตัดสินใครเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับผู้นายสองคนด้วยฮะ ไอ้นักบาส
อ้าวพูดแบบนี้ก็สวยอย่างแล้วสิครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวพูดลงหัวเลย
พนักงาน รีบจัดการเลยนะ ยิ่งยืนนาน ยิ่งเมื่อย
เอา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  คุณผู้หญิง ถ้าคุณผู้หญิงเมื่อยเนี่ย คุณผู้หญิงก็นั่งโต๊ะอื่นสิครับ โต๊ะก็มีตั้งเยอะตั้งแยะจะยืนให้เมื่อยทำไมล่ะครับ ใครมาก่อนก็ต้องได้นั่งก่อนสิครับ
ใช่ อีกอย่างบนโต๊ะก็ไม่ได้มีป้ายเขียนบอกนะครับว่าจองแล้ว
แล้วไงอ่ะ จองก็คือจองฉันจะนั่งโต๊ะเนี้ยเข้าใจไหม
อย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ
เออ ขอโทษนะคะ คุณลูกค้ารบกวนไปนั่งโต๊ะด้านนอกได้ไหมคะ
อ่าอ่า นี่ฉันเห็นแก่คุณหรอกนะ ฉันถึงยอม
ขอบคุณนะคะ
โอ๊ย
กระเป๋า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยกระเป๋าฉันโดนขโมยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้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 
ช่วยด้วย ช่วยด้วยคุณ กระเป๋าฉันถูกขโมยคุณ
เฮ้ยคุณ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 ไม่ต้องไปไหนอ่ะเดี๋ยวคุณอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมไปเอากระเป๋ากลับมาให้เองโอเคไหม ไอเอ็มไปเว้ยขึ้นหลังค่ะเฮ้ยไป เฮ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ตำรวจ โทรหาตำรวจ ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะรีบมาเลยนะคะ เอ้า ไปไหนกันหมดเนี่ย ตังทอนก็ไม่เอา
ไม่เหนื่อยเหนื่อยมากผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียววิ่งเร็วจังวะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตามไม่ทันครับ
นั่นดิผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวแต่วิ่งโคตรไวหายไปไหนก็ไม่รู้ อ้าวแล้วผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะจู่ๆก็เห็นเดินออกไปเลย
กระเป๋า กระเป๋าหายไปไหนอะ
คุณเห็นกระเป๋าพวกผมไหมครับ
ไม่เห็นนะคะ
โอ้ยตามไปเลยเอ็มไป
เอ้า อะไรวะเนี่ย
คุณลิ ทางนี้ทางนี้ค่ะ สำเร็จ
แมว แมวอยู่ในตู้เหรอวะ
เอ้ยข้าว่าช่างมันเถอะวะ ได้ของมีค่าเยอะแยะขนาดนี้ ข้าว่า เราไปหาร้านอร่อยๆกินดีกว่าป่ะ
ไปร้านไหนดี
ข้าว่า ร้านมายโพนี่ดีป่ะ
ดีเลยงั้นเรารีบเก็บก่อนเดี๋ยวมีคนเห็นเข้าจะสวยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งฟังข้าแล้วเอ็งทำตามข้านะเว้ยเราต้องไปแบบมีแผนการ ทำแบบนี้เฮ้ย
ทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดี โทรหาตำรวจ ฮัลโหลคุณตำรวจคะ
นี่มาอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
โจรอะคุณเยลลี่พวกมันเข้ามาขโมยของมีค่าของคุณเยลลี่ออกไปหมดเลยค่ะ
อะไรนะ แล้วแจ้งตำรวจหรือยัง
โทรแจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะฉันได้ยินมาว่าพวกมันจะไปฉลองกันที่ร้านไมโพนี่ค่ะ
ร้านมายโพนี่เหรอ
คุณยิลลี่เนี่ยฉลาดสุดๆไปเลยนะคะ สมน้ำหน้าพวกมันนะคะสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง โจรแบบพวกมันเนี่ยสักวันหนึ่งต้องโดนตำรวจจับใส่เคล็ด
เดี๋ยวนี้ กรรมมันติดจรวด เดี๋ยวพวกเขาสองคน ก็จะได้รับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำแน่นอน